สวัสดีครับ พบกับช่อง Rokven Rokkam โรคคร่ำคร่าเรื้อรัง รักษายาก รักษาไม่หาย ก็มาพบกับอีกหนึ่งสมุนไพรนะครับ คือย่านางแดง ย่านางแดงนี่นะครับ ก็จะอยู่ในเป็นหนึ่งในยาสมุนไพรพิกัดยา เบญจโลกวิเชียร หรือที่เรารู้จักกัน คือยาห้ารากนะครับ ย่านางแดงนะครับก็จะช่วยในเรื่องของ การถอนพิษ กระทุ้งพิษ พิษไข้นะครับ หรือคนที่กินของ ผิดสำแดงนะ กินของผิดกินของแสลง นะ แล้วก็ยัง ช่วยในเรื่องของคนที่เป็นไข้ทับฤดูนะครับ ช่วยบำรุงโลหิตหลังคลอดนะครับ ย่านางแดงเนี่ยครับ จะปลูกง่ายนะครับ ก็นิยมใช้ เมล็ดนะครับ ในการเพาะนะครับเพาะเมล็ดนะครับ ก็เป็นสมุนไพรที่โตเร็วนะครับโตเร็ว ให้เครือให้เถานี่สวยงามนะครับ ในสมัยก่อนนะครับก็จะนิยมนำไปล้างสารพิษนะครับจากยาเสพติดนะครับคนที่ติดยานะครับก็จะใช้เถาใช้รากนะครับ ในการ ต้มแล้วก็ดื่มนะครับก็จะช่วยได้นะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ขอบคุณมากครับ